สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ ช่างมือใหม่นะคะ มาดูวิธีเข้าแขนเสื้อนะคะ จะมาแนะนำนะคะ วิธีเข้าแขนเสื้อยังไง ให้ใส่สบายนะคะ ทุกคนเนาะมาดูวิธีนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เนี่ยต้องหาจุดกึ่งกลางนะคะ แขนนะคะ ที่เรากลิ้งไว้นะคะ เราจะต้องอาหากึ่งกลางนะคะว่าอาอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วเราก็จะวัดลงไปเนาะประมาณสี่นิ้วนะคะ วัดลงมานะคะ นี่ใต้แขนนะคะ ใต้แขนนะคะ เวลาใส่นะคะ เราจะขยับนะคะ เอาตัวแขนนะคะ เลื่อนมาข้างหน้านิดนึงนะคะ ประมาณครึ่งนิ้วนะคะ ตรงนี้เนาะ เราจะเลื่อนขึ้นมาข้างหน้านะคะ ตัวใต้แขนนะคะ ส่วนมาดูหัวแขนนะคะ หัวแขนเนี่ยที่เรารูดแล้วนะคะ รูดหายนะคะ ตรงนี้เนาะ เราก็จะเอาหัวแขนนะคะขยับไปข้างหลังนะคะ หงายไปข้างหลังเนาะ อ่า ตัวนี้นะคะ เรารูดแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะเอา อ่า ตรงที่หัวแขนนะคะ อ่า ประกบกับตัวไหล่ไหล่ของเสื้อนะคะ ตัวไหล่ของเสื้อนะคะ เราก็จะ อ่า ขยับนะคะเนาะ รูดรูดก่อนนะคะ ต้องกระตุกก่อนเนาะ กระตุกให้เขา อ่า แขนเขามนๆก่อนนะคะ ทุกคนเนาะ สำหรับช่างมือใหม่นะคะ ลองนะคะก็เดินกัน เอ่อ เดินรูดไว้ตรงนี้สองเส้นหรือว่าเส้นเดียวก็ได้นะคะ อ่า ถ้าจะให้รูดง่ายก็สองเส้นนะคะเนาะ อ่า พอรูดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ดูแขนหน้าแขนหลังด้วยนะคะ เวลาจะเข้าแขนเนาะ ตรงหัวไหล่ตรงนี้นะคะ อ่า เราจะใช้วิธีหงายไปข้างหลังนะคะ อ่า หัวแขนนะคะ ตัวแขนจะหงายไปด้านหลังนะคะ ครึ่งเซนนะคะ อ่า เพื่อว่าใส่แล้วนะคะ แขนเขาจะไม่อ่า ไม่คว่ำหน้านะคะเนาะ ก็เอาตรงนี้นะคะ จุดตรงนี้เนาะ อ่า กับตรงหัวไหล่นะคะ อ่า ตรงหัวไหล่นะ หัวไหล่นะคะ แล้วก็หงายไปข้างหลังนะคะ เลื่อนไปข้างหลังนะคะ อ่า ครึ่งเซนนะคะ อ่า แล้วตะเข็บนะคะ ตะเข็บตรงหัวไหล่เนาะ ก็อย่าให้เขาตึงนะคะ ต้องให้เขาหย่อนนิดนึงนะคะ ตรงตะเข็บสองตะเข็บตรงนี้เนาะสองด้านตรงนี้นะคะ ให้เขาหย่อนนิดนึงนะคะ อ่า ก่อนที่เราจะกลัดนะคะเนาะ ก็ดูด้วยนะคะนะ ก็ อ่า หงายไปข้างหลังนะคะ ครึ่งเซนนะ ส่วนรักแร้นะคะ ก็ไปข้างหน้านะคะ อ่า ครึ่งนิ้วนะคะ จากนั้นก็ใช้เข็มหมุดนะคะ กลัดตามเส้นเลยเนาะ อ่า ตามเส้นนะคะ เวลาเย็บออกมาแขนเขาจะได้สวยนะคะ จะได้ไม่เบี้ยวเนาะ อ่ากลัดเรียบร้อยนะคะ มาดูนะคะ ข้างล่างนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ ใต้รักแร้นะคะ เราก็จะ อ่า หมุนนะคะ หมุนเอา อ่า ตรงรักแร้นะคะ ของแขนนะคะ อ่า ขยับ อ่า หงายมาข้างหน้านะคะ มาข้างหน้านะ ตรงนี้คือเกล็ดนะคะ เกล็ดหน้าเนาะ แล้วก็มาข้างหน้าครึ่งนิ้วนะคะ ตรงนี้เนาะ อ่าหนึ่งเซนถึงครึ่งนิ้วก็ได้นะคะนะตรงนี้นะคะ อ่าแล้วก็ตะเข็บนะคะตะเข็บอ่า ข้างของตัวเสื้อก็อย่าให้ตึงเหมือนกันนะคะเนาะ ใช้เข็มหมุดกลัดไว้นะคะให้รอบนะหลังจากนั้นเราก็จะมาเย็บนะคะ มาเย็บหัวแขนเย็บวงแขนนะคะเนาะก็เริ่มจากใต้รักแร้นะคะ เย็บเข้าไปนะคะเย็บตามเส้นที่เราเนาไว้นะคะเนาะ สำหรับช่างมือใหม่นะคะบางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไม แขนเข้าแล้วไม่เท่ากันนะคะ ก็คือช่างตั้งใจนะคะตั้งใจให้เขา หงายไปข้างหน้าเนาะ ชิ้นใต้รักแร้นะคะหงายไปข้างหน้านะคะ ส่วนหัวแขนให้หงายมาข้างหลังนะคะเนาะ เวลาใส่แล้วแขนเขาจะใส่สบายนะคะเนาะ ก็ลองดูนะคะลองวิธีนี้ดูเนาะก็ไม่มีวิธีไหนไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะก็ลองดูนะคะ เราก็เทียบกันว่าเออลูกค้าใส่สบายไหม ลูกค้าใส่แล้วพอใจไหมนะคะ บางคนก็บอกว่าเออทำไมเข้าแขนไม่ตรงกันอะไรอย่างนี้เนาะ มันเออไม่ใช่นะคะนะก็ช่างตั้งใจนะคะสูตรเข้ามามาแบบนี้นะคะเนาะหลักสูตรมาแบบนี้นะคะเพราะว่า เวลาเราสร้างตัวเสื้อนะคะเราจะ เอาเสื้อนะคะสร้างชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังหนึ่งเซนเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเข้าแขนนะคะแขนเขาก็จะหงายไปข้างหลังนะคะ ไม่คว่ำหน้าเนาะหลังจากที่เย็บเรียบร้อยนะคะเราก็จะเล็มตะเข็บตรงนี้เนาะ ให้เหลือประมาณหนึ่งเซนนะคะ เล็มตะเข็บเสร็จเรียบร้อยเราก็นำไปโค้งแซกริมเนาะ แซกริมแล้วก็ต้องนำมารีดก่อนนะคะ ถ้าเป็นชุดผ้าไหมหรือว่าผ้าฝ้ายผ้า ผ้าลูกไม้นะคะเนาะเราจะ โค้งแซกริม วงแขนนะคะแล้วก็นำมารีดนะคะเนาะ เวลารีดก็ต้องระวังด้วยนะคะอย่าให้ อย่าให้แขนเขาเป็นจีบนะคะเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีเข้าแขนนะคะเสื้อหรือว่าชุดเนาะ ก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อให้ใส่แล้วสบายนะคะ เล็มนะคะเล็มตะเข็บทั้งสองแขนแล้วก็นำไปโค้งนะคะ โค้งแซกริมเนาะ จากนั้นก็นำไปรีดนะคะก็ ถ้ามีฟองน้ำหนุนไหล่เราก็ทำฟองน้ำหนุนไหล่ด้วยนะคะเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะมือใหม่หรือว่า ช่างที่กำลัง หัดทำนะคะเนาะ ก็ลองวิธีนี้ดูนะคะเนาะก็ หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ